สวัสดีกันด้วยนะครับผมพบกับผมในรายการ Cat Casting ที วี ตอนนี้อยู่กับเกม
อาทิตย์นี้ Hit Movies ขอเสนอ
Agar.io
เก้าโมงเช้า Bridget Jones' Diary บันทึกรักพลิก
เอา อืม
เที่ยงตรง มาลาวิต้าผันแสบยกตระกูล
อืม
บ่ายสามโมงเชอร์ล็อกซีซั่นสามสุภาพบุรุษยอดนักสืบปีศาจตอนที่หนึ่งสองทุ่มครึ่ง
เล่นกันธรรมดานั่นแหละดีแล้ว
The Last Tycoon เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้คนสุดท้าย ห้าทุ่มครึ่ง แอล เอ Confidential นักหวด
เออ
แอล เอ เรื่องคนโฉด
ผู้หญิงดูแลทั้งหน้าสวยและหน้าสดแต่สิวก็ยังไม่หาย
เพราะมีอีกหน้าซ่อนอยู่ ผิวอาจระคายจากเครื่องสำอางสะสม
อุ้ยอือหือ
ใหม่ Eucerin three in one Acne and Makeup Cleansing
เฮ้ย
ช่วยฟื้นบำรุงผิว และขจัดเครื่องสำอาง
งำเฮ้ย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 
พร้อมช่วยลดสิวอุดตัน
ให้ผิวดูใส หน้าไหนก็สวย
ช่วงนี้นี่พูดเบาหน่อย
Water ขวดที่สองลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึง สามสิบมิถุนายนนี้จากยูซิริ
คอไม่ค่อยดีเจ็บ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเป็นรายการที่อาจมีภาพ
อ้าย
เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรงเพศและการใช้ภาษา
เฮ้ย
ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า
ขอกินหน่อย เออ
สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ใจร้ายว่ะ งำงำ งำงำ ก็ดูน่าเบื่อหน่อยก็ขออภัยด้วยนะฮะ อืม
แอนตาร์กติกาฤดูหนาวปีพันเก้าร้อยแปดสิบสอง
งำงำ เออ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย ยะ ยิง แย่แล้ว อืม งำงำงำ
โอเค ฉันมีเรื่อง รับรองหากลิ่น ฟังนะ ผัวเมียคู่หนึ่งกำลังจึ๊กจึ๊กจึ๊กจักจักกันอยู่อยู่ๆลูกชายก็โผล่พรวดเข้ามา
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออใช่ฉันนึกได้หรือเปล่าเนี่ย โอลาฟ
โอ้โห
เราตามหาอะไรอยู่เนี่ย
อาจจะ
ขับตรงไปเรื่อยๆเราใกล้แหล่งที่มาของคลื่นสัญญาณนั่นแล้ว
อืม
อ๋อ โอเคเล่าต่อดิยังไงนั่นน่ะ
เด็กน้อยกลัวลนลานวิ่งร้องไห้จ้าออกจากห้องเลย ฝ่ายแม่พูดว่าตายแล้วทำไงดีล่ะผู้พ่อตอบว่า เดี๋ยวผมจัดการ
ถ้าได้ยินเสียงหนังอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผม
เปิดประตูครัวเข้าไป
พอดีลุงดูหนังอยู่อะ
ก็เจอภาพลูกชายตัวน้อยนอนทับอยู่บนตัวคุณย่ากำลังจิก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 โยกขึ้นโยกลงโยกขึ้นโยกลง สักพักหนึ่งเด็กน้อยก็หันมามองพ่อแล้วเอ่ยว่า ขำไม่ออกใช่ไหมพ่อเพราะแม่ของพ่อ โดนจึ๊ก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 เข้ามั่งใช่ไหมล่ะ
อือหือ
คิดได้ยังไงเนี่ย ใช้ได้นะเนี่ย
โอบามาใช้ได้ผลนะเนี่ย
เราเข้าใกล้มาก
ฮิฮิ เออจะลืมดูกรรม
อยู่เหนือมันพอดี
งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย